ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ห้าเก้าเก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระราชสารโสภณ หรือหลวงพ่อวิศิษฐ์ อธิปัญโญ อดีตเจ้าคณะจังหวัดตรัง ช่วงระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และอดีตเจ้าวาดวัดจอมไตร ตำบล นาโยงเหนือ อำเภอนาโยง จังหวัดตรัง ท่านมีนามเดิมว่า วิศิษฐ์พุทธนวล เกิดเมื่อวันที่ หก กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ที่บ้านเลขที่ ยี่สิบ หมู่ที่ เจ็ด ตำบลนาโยงเหนือ อำเภอนาโยง จังหวัดตรัง จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ จากโรงเรียนวัดจอมไตร ขณะอายุ สิบสาม ปี เข้าพิธีบรรพชาเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ที่วัดจอมไตร โดยมีพระสังวราโกวิท วัดจอมไตร เป็นพระอุปัชฌาย์ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ สอบได้นักธรรมชั้นเอก จากสำนักเรียนวัดสามพระยา เขตพระนครกรุงเทพ กระทั่งอายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ อุปสมบทณพัทธสีมาวัดจอมไตร มีพระสังวราโกวิทวัดจอมไตรเป็นพระอุปัชฌาย์ หลังจากอุปสมบทแล้ว มุ่งมั่นศึกษาพระปริยัติธรรม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด สอบได้ปริญญาธรรมหกประโยค จากสำนักเรียนวัดคูหาสวรรค์ จังหวัดพัทลุง ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า สอบได้วิชาครูพิเศษมูล เป็นการศึกษาพิเศษจากสนามสอบจังหวัดพัทลุง และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนพระสังฆาธิการส่วนกลาง แผนกศึกษาอบรมรุ่นหก นอกจากนี้ยังเป็นผู้ที่มีความชำนาญ ด้านนวกรรม อีกทั้งเป็นครูสอนพระปริยัติธรรม แผนกธรรม ที่สำนักเรียนวัดคูหาสวรรค์ จังหวัดพัทลุง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ได้ขึ้นเป็นครูสอนพระปริยัติธรรมแผนกบาลีที่สำนักเรียนวัดคูหาสวรรค์จังหวัดพัทลุง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ เปิดการสอนพระปริยัติธรรมแผนกธรรมที่วัดจอมไตรจังหวัดตรัง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง เป็นเจ้าสำนักศาสนศึกษาวัดจอมไตร งานเผยแพร่พระพุทธศาสนา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เป็นพระธรรมทูตสายที่เก้า ออกอบรมประชาชนเป็นประจำตามโครงการพระธรรมทูต ปัจจุบันเป็นหัวหน้าพระธรรมทูตจังหวัดตรัง เป็นประธานและเป็นวิทยากร การอบรมพระภิกษุสามเณรนวกะในพรรษาประจำทุกปี ลำดับงานปกครองคณะสงฆ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก เป็นเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดพัทลุง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดจอมไตร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นรองเจ้าคณะอำเภอเมืองตรัง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ เป็นพระอุปัชฌาย์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นเจ้าคณะอำเภอเมืองตรัง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นเจ้าคณะจังหวัดตรัง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดตรัง ลำดับสมณศักดิ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรรองเจ้าคณะอำเภอชั้นเอก ในราชทินนามที่ พระครูศรีปัญญาภรณ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าคณะอำเภอชั้นเอกในราชทินนามเดิม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าคณะอำเภอชั้นพิเศษในราชทินนามเดิม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่ พระสิทธิธรรมคณี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นล่าที่ พระราชสารโสภณ เมื่อเดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ท่านเข้ารับการรักษาอาการอาพาธโรคไส้ติ่งอักเสบ และโรคหวัดที่โรงพยาบาลศูนย์ตรัง และโรงพยาบาลสงขลานครินทร์หาดใหญ่ เมื่อเดือนเมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ท่านเกิดอาการติดเชื้อจึงต้องเข้ารับการรักษาอาการอาพาธที่โรงพยาบาลศูนย์ตรังอีกครั้ง หลังจากนั้นปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ อาการอาพาธของท่านเริ่มดีขึ้น คณะแพทย์จึงอนุญาตให้ท่านกลับมาพักฟื้นที่วัดจอมไตร กระทั่งวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ท่านได้มรณภาพอย่างสงบ สิริอายุ เจ็ดสิบแปด ปี พรรษา ห้าสิบแปด
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่